สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกห้า เนาะ วันนี้เราไม่ได้ทำ วี ไอ พี เด้อ เอาตัวตัวไขว้ไปไขว้ซื้อเอานะ นิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ เก้า กับ หก ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ ห้า นะคะ เก้า ก็ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด หก หนึ่ง หก สอง หก ห้า หก แปด หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 เจ็ด ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า เก้า สาม แปด หนึ่ง ห้า นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ หรือจะจับคู่ไขว้เอานะ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า หก หก เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หก หก ห้า เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ หก หนึ่ง หนึ่ง หก นี้ จะได้ไม่เปลืองตังค์นะคะ สามตัวก็เก้าหกหนึ่ง หกหนึ่งห้า เก้าหกห้า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับหันเอาเนาะ ต่อไปนิเคอิบ่าย ตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่ง ตัวรองก็คือเก้า เก้ากับสอง ที่จริงมันเป็นหก แต่เราเปลี่ยนเป็นสองเด้อ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด สอง เก้าสอง หนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก สองเก้า สองหนึ่งเก้า เก้าแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าห้า สามสองห้า แล้วก็หกเก้าแปดเนาะ หรือจะจับคู่ไขว้เอาอย่างนี้ก็ได้ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปด แปดเก้าเก้าแปด เนาะ หก ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ถ้าจะซื้อ วี ไอ พี ก็จับเอาตัวนี้เลยไปไขว้เอาเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ช่องวุ้นเส้นพารวยนะ โชคดีทุกคนค่ะ